บูมเมอแรงทรงหมวกครับผม number สองศูนย์สี่แปด โอเค โอเคครับ อีกรอบนึงครับ โอเค กลับแล้วครับ วงบินสวยใช้ได้ number สองศูนย์สี่แปด มุมปลา ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาครับ ออกตัว ขอบคุณครับ ทรงหมวกครับ